หรอครับวันนี้ผมก็จะมา <laughs> จะขำได้ว่า เดี๋ยวขำได้ไหมเนี่ย
ก็เธอหันมาขำเราเรายังไม่ทำอะไรเลย
นี้ก็จะมา แบ่งวิธีทำ level up เร็วๆครับ เป็น EXP คูณ2นี่ดูตรง level ผมมันจะ 140 นะตรงนี้ แต่ผมทำไปแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวจะเอามา อธิบายว่ามันทำยังไง เพราะผมไม่รู้ว่าคนที่เล่นฟรีจะทำได้หรือเปล่านะ แต่สำหรับคนที่ซื้อเกมตัวหลักน่าจะทำได้ เนี่ยครับ มองตรงนี้ครับ private match trial เราจะมีเนี่ยคูณ 2 จริงๆ ผมมีประมาณ 14 15 20 อันแล้วแต่ละคนผมไม่รู้ว่ามันได้มายังไงนะครับ แต่ว่าเนี่ย ถ้ามีนี้กดเข้ามาตรงนี้ครับ กดเข้ามาที่โหมดฝึกซ้อม แล้วก็เข้ามาที่ซีซั่น1นะครับ เนี่ยกดเข้าไปที่ shooting range เนี่ยเห็นไหมครับว่าถ้าเราทำไม่ได้ 3 ดาวมันจะได้ 10,000ใช่ไหมครับ ตอนที่ผมทำตอนนั้นผมมี20 ticket ใช่ไหม มี20 ticket ตอนนี้เหลือ2แล้ว ผมกดใช้ EXP Boost พร้อมกัน นะครับ ก็เวลาใช้ EXP Boost มันก็จะได้เป็น พอทำเสร็จเนี่ย 10,000คูณ2มันก็จะได้เป็น 20,000 ภายในเวลาไม่ถึงแบบ2นาทีเลย รวมโหลดเข้าโหลดออกอะไรอย่างเงี้ยไปลองดูผมทำให้ดู
Welcome to the Advanced Gun Course.
เนี่ยจับเวลาครับไม่ถึง2 นาทีเข้ามาปุ๊บก็
Here you'll be tested on both speed and precision.
มันยังไม่จับเวลา ผม เลือกปืนนี้
Engage all of the small round targets in the time allowed.
1 ปืน เลือก 2ปืนนี้ เหตุผลที่เลือก 2ปืนนี้เพราะ
Accuracy counts,
ว่า
so don't miss.
2ปืนนี้มัน เนี่ยครับอีกอันหนึ่งมัน ปืนนี้มี32นัด อีกปืนหนึ่ง มี26นัด ถึงเราจะพลาดยังไงอ่ะเราทันแน่นอน จะทำให้ดูนะครับ
Don't moving. Find the next target. Speed and precision, that's the way.
นี่แหละครับ พอเสร็จ ปุ๊บ complete ได้3ดาว
Well done.
ก็กดออกมาเราก็จะได้ 20,000 EXP ชอบนะชอบ success ไม่ถึง2นาทีเห็นไหมครับ เห็นไหม ได้ 20,000 ใน 20,000 EXP สำหรับคนที่เวลน้อยๆก็น่าจะขึ้นเยอะอยู่เดี๋ยวดู ผมเหลืออีก ticket หนึ่งใช้ ปุ๊บ เข้าไป 20,000 EXP นี่บางทีต้องเล่น
Engage all targets within the time limit.
ครึ่ง ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่
You will be judged on accuracy and speed.
เนี่ยดูครับ
Don't pick up
อ้าวขาดอันนึงนี่
Speed and precision, that's the way. Well done.
นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ ขึ้นมาทีนิดทีละนิดก็หมดแล้วผมใช้ไม่ได้แล้ว ticket นะ ticket ไม่มี แล้วก็ใครมี ticket ก็ลองมาใช้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีก น่าจะ week สุดท้ายก่อนหมด season 3เขาน่าจะมี EXP คูณ2มาอีก